สวัสดีค่ะทุกคนหัวยุ่งนิดนึงนะคะ วันนี้เรามาเจอกันนะคะ ในช่วงของการดูแลปฏิบัติน้องหนูแกสบี้จ้านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราเนี่ยจะมีกิจกรรมหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราเนี่ยยังไม่เคยได้ลงนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูคลิปเลยนะคะ นั่นก็คือการพาเจ้าหนูแกสบี้หรือพี่เปอร์ไปอาบน้ำกันค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาพี่เปอร์ไปอาบน้ำนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากเราอ่ะติดธุระมากๆแล้วไม่ได้อาบน้ำพี่เปอร์เนี่ยประมาณสักสองอาทิตย์ได้แล้วนะคะ ซึ่งปกติถ้าอาบน้ำเขาทุกอาทิตย์เนี่ยเขาจะไม่มีความแบบงอแงใดๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูวิธีการอาบน้ำพี่เปอร์กันค่ะ
เอาละค่ะ และก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องมาจับพี่เปอร์เตรียมตัวก่อนเลยค่ะ เนื่องจากอย่างที่บอกไปค่ะ เราไม่ได้อาบน้ำเจ้าพี่เปอร์เนี่ยมาถึงสองอาทิตย์แล้วนะคะ โอ้โห นะคะ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะดื้อขนาดไหนนะคะ ตอนนี้พี่เปอร์ของเราก็เตรียมตัวลงอ่างกันได้แล้วนะคะ
ตะวันอาบน้ำ ตะวันอาบน้ำ ตะวันอาบน้ำ
ถ้าถามถึงการอาบน้ำของเจ้าพี่เปอร์นะคะ ตัวต่ายเองเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยค่ะ ว่าต่ายก็ไม่ได้มีทฤษฎีอะไรเยอะแยะนะคะ แต่ว่าอาศัยความเคยชินค่ะในการอาบน้ำให้กับเขานะคะ แต่ละครั้งนะคะต่ายก็จะอาบน้ำให้กับพี่เปอร์เนี่ยไม่เหมือนกันเลยค่ะ บางครั้งเอาเขาไปอาบที่สวนด้านนอกนะคะต่ายก็จะเอาเขาวางบนกระมังที่เราเอาคว่ำไว้ค่ะ หรือให้อาบในกระมังนั่นเองนะคะ บริเวณซิงค์อ่างล้างจานด้านนอกนะคะ แต่วันนี้ค่ะขอเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะคะ เนื่องจากด้านนอกอากาศร้อนมากค่ะ ต่ายก็เลยพาพี่เปอร์มาอาบน้ำในห้องน้ำแทนนะคะ ถ้าใครหรือหม่ามี้คนไหนนะคะ มีอ่างอาบน้ำหรืออ่างล้างหน้าที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้ว ก็สามารถอาบน้ำพี่เปอร์ได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ต่ายก็จะเอาน้ำค่อยๆลูบตัวพี่เปอร์ก่อนเลยค่ะ ให้เขาทำความเคยชินกับอุณหภูมิของน้ำนะคะ ไปอย่างช้าๆค่ะ ถ้าเกิดเราเปิดน้ำแบบแรงๆเลยเนี่ย พี่เปอร์ตกใจแน่นอนนะคะ อันนี้นะคะเรียกว่าเป็นวิธีล้างไข่ของน้องค่ะ เนื่องจากน้องตัวผู้นะคะเขาจะมีกลิ่นเฉพาะนะคะ เวลาเราเลี้ยงเขาเนี่ยเขาจะมีกลิ่นบริเวณอัณฑะของเขาหรือว่าบริเวณไข่ของเขานั่นแหละค่ะ แต่ว่ามามีคนไหนนะคะที่อยากจะเลี้ยงน้อง อันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าต้องทำใจจริงๆ เพราะว่าน้องเขาจะมีกลิ่นเป็นของตัวเองนะคะ บริเวณตรงนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้วิธีต้องล้างไข่น้องให้สะอาดนะคะ วันนี้นะคะหม่ามีต่ายก็เลยเลือกที่จะล้างไข่น้องไปแบบช้าๆนะคะ ไม่ให้เขารู้สึกเจ็บค่ะ น้องก็จะอยู่นิ่งๆแบบนี้ละค่ะ และสิ่งที่ต้องควรระวังที่สุดนะคะสำหรับการอาบน้ำหนูแกสบี้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ระวังน้ำเข้าจมูกน้องนะคะ เพราะอาจจะทำให้น้องสำลักแล้วก็เป็นอันตรายได้ค่ะ อันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าพี่เปอร์ของเรานะคะ อาบน้ำมาหลายรอบมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะมีบางช่วงที่น้องนิ่ง บางช่วงที่น้องงอแง แต่สำหรับนะคะ เด็กใหม่ตัวจิ๋วตัวเล็กๆทั้งหลายเนี่ยก็จะดิ้นเยอะกว่าพี่เปอร์เยอะๆเลยค่ะนะคะ บรรดาหมามีแล้วก็ป๊าป๊าก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ ที่เรียกว่าไม่ทำไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เราอาบน้ำให้น้องเสร็จเรียบร้อยนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือจะต้องเป่าขนน้องให้แห้งค่ะ เพราะว่าน้องไม่สามารถอยู่แบบเปียกๆได้นะคะ เพราะอาจทำให้ผิวหนังเป็นเชื้อรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีหลายๆบ้านนะคะ ที่เจอปัญหาของการเป่าไดร์แล้วน้องไม่อยู่เฉยเลยค่ะ บ้านนี้มีเคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะ เอาของกินมาล่อ นั่นไงคะ กินใหญ่เลย นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ของกินล่อได้นะคะ หรือว่าให้น้องๆทานของกินตอนที่เรากำลังเป่าไดร์ก็ได้ค่ะนะคะ ช่วงที่เราเช็ดขนน้องก็จะอยู่นิ่งมากๆเลยค่ะ แล้วเชื่อไหมคะ เวลาเป่าขนให้พี่เปอร์นะคะ ช่วงเวลาที่เราจับในช่วงบั้นท้ายน้องนะคะ หรือช่วงก้นน้องเนี่ย อื้อหือ น้องจะกระดุกดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกขาตลอดเวลาเลยค่ะ เหมือนน้องจักรจีอะ แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เย้นะคะ จะบอกว่าเรานะคะใช้เป็นไดร์เป่าลมแบบเย็นนะคะ เราไม่ได้ใช้ลมร้อนค่ะ แล้วน้องก็โอเคมากๆนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เนื่องจากเป็นขั้นตอนสุดท้ายขนน้องเริ่มจะแห้งหมดแล้ว แต่จะมีแค่สองจุดนะคะ ที่อาจจะต้องเน้นเป่านิดนึงนะคะ ก็คือช่วงบริเวณแก้ม แล้วก็ใต้แขนของน้องนะคะ ใต้ขาของน้อง แล้วก็ช่วงท้ายตรงนี้แหละค่ะนะคะ ที่ต้องเน้นเป็นพิเศษ เพราะว่าตรงนี้เรียกว่าจะแห้งยากที่สุดนะคะ ถ้ากลัวน้องเป็นเชื้อราก็สังเกตน้องบ่อยๆนะคะ ในช่วงที่เราเป่าขนนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ พี่เปอร์แล้วก็บ้านของต่ายนะคะ กับกระต่ายสะพายเป้ต้องลากันไปก่อนละกันค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูบรรดาแก๊งแกสปี้ทั้งหลายนะคะ เนื่องจากเรามีสมาชิกใหม่มาเพิ่มเนี่ยหลายตัวมากๆเลยค่ะ แต่ละตัวก็จะมี character เฉพาะตัว ใครที่อยากจะเลี้ยงแบบนี้ลองแวบเข้ากลุ่ม Facebook ก่อนนะคะ เพื่อศึกษาข้อมูลน้องๆก่อนที่จะซื้อมาเลี้ยงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านพี่เปอร์ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันได้ใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย